ฮัลโหล มีอะไรอีกเนี่ย จะเอาเงินไปจ่ายค่าหวยอีกแล้วเหรอ กูไม่มีให้แล้วนะ เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงกูอะ แค่นี้แหละ เฮ้ยรำคาญ เอาอะไร
ฮัลโหลเธอ เธอจะกลับแล้วยัง เขาจะกลับแล้วนะ
หืม กูถามว่าจะเอาอะไรไม่ได้ยินหรือไง
อ้าวแม่คะทำไมพูดกับหนูอย่างนี้ล่ะคะ หนูกำลังเลือกอยู่นี่ไง
ของมันมีอยู่แค่เนี้ยมึงจะเลือกอะไรนักหนาฮะ
เออ ไม่ซื้อแล้วก็ได้วะ อีแม่ค้าปากหมา
หืมมึงจะไปก็ไปเลยไปอีเด็กเหลือขอกูไม่ง้อมึงหรอก
พี่มาแล้วจ้าที่รักจ๋า
มึงมาแล้วเหรออีผัวเวรมึงหายไปไหนมาเนี่ย
จะบ่นอะไรนักหนาแค่ไปกินเหล้ากับเพื่อนแค่นี้เอง
โอ้โห มึงนี่เมาทั้งวันทั้งคืนเนอะ
เออ
อีเวรเอ้ย
แม่รู้หรือเปล่ามีร้านผลไม้มาเปิดแข่งกับเราอะแม่งขายถูกกว่าเราอีกนะ
ไหนมันอยู่ไหนมึงพากูไปดูหน่อยดิ มึงอะเฝ้าร้านด้วยนะอย่าให้เงินกูหายล่ะ
พ่อแม่ไปไหนอ่ะ อย่างนี้ก็เสร็จกูดิ
อ้าวแล้วน้องไปไหนอ่ะ
อ๋อ ก็ทำการบ้านอยู่ที่บ้านไง
อ๋องั้นเดี๋ยวช่วยเอง
แม่ไอ้ร้านเฮียนี่แหละ
อีร้านเฮี้ยเนี่ยเหรอที่มาขายแข่งกับกูอ่ะ
ใช่แม่จัดการเลย
อีนี่มึงเป็นใครมาขายแข่งกับกูเนี่ย
ขอโทษนะคะป้า หนูก็ต้องทำมาหากินของหนู ป้ามีปัญหาอะไรไหมคะ
มี กูจะมีกับมึงวันนี้แหละอีเด็กเวร
ป้ามาพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะพูดอย่างนี้ก็สวยสิ
มึงจะเอากูใช่ไหมถ้างั้นมึงก็ไม่ต้องขาย
เอาเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะ เฮ้ยมาพังร้านกูแบบนี้ได้ไงวะ
โอ้ย
มึง
ป้าอย่าทำเลยพี่ไม่อยากมีเรื่องกับเขา
มึงสองคนออกไปอย่ามาทำลูกกู ไอ้กันไปกลับบ้าน
ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
ไป
ต้าเป็นอะไรบ้างไหมเจ็บไหม
ไม่เป็นไรพี่ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า
เก็บร้าน เฮ้ย อ้าว แล้วเงินไปไหนเนี่ย
อืมไม่รู้เว้ย
โหยกูให้มึงเฝ้าร้านมึงเฝ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โห เก็บร้านเลย ไปแดกข้าว
เอาเฮ้ยใครจะเก็บร้านวะ
ก็มึงไงยังจะถามอีก
เออกูอีกแล้วเหรอ
ไอ้กุล มึงจะไม่ลงมาแดกหาข้าวใช่ไหมเนี่ย วันๆแม่งหมกตัวอยู่แต่ในห้อง
มึงจะไปยุ่งกับมันทำไมอ่ะมันจะไม่แดกหากับเรื่องของมันสิ
มึงอะตัวดีเลย กินแม่งแต่เหล้า หืมชิบหาย
โอ้ยตะโกนทำไมนะแม่โอ้รู้แล้ว
มึงนี่นะกว่าจะลงมาแดกหาได้โอ้โห
โอ้ แม่บ่นแม่ลงมาก็บ่นตลอดเลย
มึงน่าบ่นไหมล่ะ
ไม่ตักข้าวไปเถอะ บ่นอะไรเยอะแยะบ่นมา20 กว่าปีไม่เบื่อไง
กูไม่เบื่อหรอก มึงอะทำมาหาแดกมั่งกินแค่นี้พอ
โอ้ยใครจะไปอิ่มเลย ตักน้ำแข็ง
มึงจะกินไหม
กินดิไม่กินอะไรกินอ่ะ
เออ
ไปแล้วบ่นเยอะแยะบ่นเป็นคนแก่เลย
แม่ วันเนี้ยโคตรหมั่นไส้ร้านผลไม้ที่แม่งมาเปิดใหม่เลยว่ะ
กูก็หมั่นไส้เหมือนกัน ไอ้เหี้ย เปิดหลังกูแถมขายตัดราคา มึงด้วย กูบอกให้เฝ้าร้านให้กูเนี่ย เงินแม่งก็หาย
มันมาเกี่ยวอะไรกับกูอ่ะ
แม่งวันๆเอาแต่เมาไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
แล้วแต่ร้านที่ว่าเนี่ยเขามีลูกสาวหรือเปล่า
มีดิ กูจะไปกระทืบแม่งอยู่เนี่ย
โอ้แม่งหงุดหงิดที่ผาย อะไรไม่รู้นักหนา
ไอ้กินมึงไปไหนมาเนี่ย มึงรู้ไหมเนี่ยว่าเงินที่ร้านหายอ่ะ
จะไปรู้เหรอไปถามไอ้กุ้นดิอยู่บ้านทั้งวันเนี่ย นี่ออกไปข้างนอกมาทั้งวันเลยไม่รู้เรื่องหรอก กูจะไปรู้เหรอไอ้เฮียนี่ก็โทษกูมั่วซั่วไปหมดอยู่บนห้องกูไหม
เงินร้านแม่งก็หายไม่รู้มันไปไหน กูบอกแล้วให้เลิกกินเลิกกิน กินให้ตายห่าไปเลยสิ
มึงจะบ่นแรงหนาวะ กูไปแดกเหล้าดีกว่า
อ้าวแม่วันนี้ไม่ขายของอ่ะ
ไม่ขายอ่ะพ่อมึงไงทั้งคืนเลย
อ๋อถ้างั้นไปข้างนอกก่อนนะ
เออมึงจะไปไหนก็ไปเถอะจะตายโหงตายห่าที่ไหนก็ไปเถอะไป
เดี๋ยวมาแม่
พวกมึงนี่เนาะ
โอ้บ่นอีกแล้วบ่นทุกวันไม่เบื่อไง
ดีจริงๆเลย ไม่อยู่ห้องแม่งก็ออกไปข้างนอก ลูกเทวดากันจริงๆพวกมึงเนี่ย
เร็วๆสิ เดี๋ยวก็สายหรอก ไปกัน
ปะ
ฮัลโหลครับเฮีย เฮียจะเอาวันนี้เหรอครับผมไม่มีให้นะเฮีย เอ้ยเฮียทำบ้านผมไม่ได้แล้วครับ เออ โอเคโอเคเฮียงั้นเดี๋ยววันนี้ผมรีบหาให้ครับผม โอเคครับเฮียครับครับครับสวัสดีครับ เฮียเอ้ยกูจะหาจากไหนมาให้วันนี้แม่ง เฮียเอาไงดีวะ เฮียแม่งจะรีบอะไรนักหนาวะก็บอกอยู่แม่งไม่มีไม่มี อุ๊ แม่มีบ้านเหรอวะ อยู่ในครัวปะวะ เราพาพ่อเนี่ยเหรอวะ
อ้าว เป็นเฮียอะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ย โอ้เฮียไอ้สัตว์ เจอกู มึงเจอกูแน่ มึงกวนตีนกูเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สมหน้ามึงอีควายกวนตีนกูนัก
โถเฮียแค่นี้จะไม่พออะไรวะ
มันก็ได้แค่นี้แหละ ของมันมีมูลค่าแค่นี้
แค่300มันจะไปพอแล้ว iPhone 11นี่หว่าน่าจะได้เยอะเว้ย
ฮัลโหลเออโอเคใกล้ถึงแล้ว โอเคโอเคเออเฮ้ยโทรศัพท์เฮ้ย โทรศัพท์ขึ้นมาเฮ้ยเอาขึ้นมาเฮ้ยไปหัวขโมยไปโรงพักเลยไป
ไป ปล่อยกู
ไปต้องไม่ไปโรงพักนี่ไป
ไป ปล่อยกู
ขอบใจมากนะมึงบ๊ายบายสวัสดีดีนะ เฮ้ยทำไมพี่ชายไม่มารับเนี่ย โทรหาก็ไม่รับ
อย่าร้อง อย่าร้อง เดิน อย่าร้อง เดินไป อย่าร้อง
พี่อย่าทำหนูเลยหนูกลัวแล้ว
อยู่นิ่งๆ
อย่าร้อง อย่าร้อง อย่าร้อง
โอ้ย
ไอ้เลว ไอ้ชั่ว ตายได้ก็ดีไอ้สัตว์นรก
เออวันนี้สะใจชิบหายเลยว่ะที่ได้กระทืบคน อ้าว เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยติดสักที แม่ง
เฮ้ยมึงลงมาดิ นี่สัตว์มึงจะไปไหน
มึงเก่งมากเลยทำเพื่อนกูทำเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงขับตามมาเดี๋ยวกลัวมันไปปล่อยไว้ที่ป่าอ้อย
ได้เจอกัน โอ้ย โอ้ย
มึงยืมเงินกูอีกแล้วเหรอ กูไม่มีจะให้แล้วนะ ลำบากจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วก็ยืมเงินไปซื้อหวยก็ยังไม่คืนกูเลย อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ โอ้ยมีอะไรกันไว้เด็กพวกนี้
ป้าแก้วป้าแก้วป้าแก้วรู้ยังพี่กินน่ะเขาโดนตำรวจจับแล้วนะเขาไปขโมยของของคนอื่นมา
ใช่ใช่ชาวบ้านเขาเห็นพี่กันไปตายอยู่ตรงป่าอ้อยด้วย
อืม ไปเถอะ ไม่มีอะไรแล้วไปเลยปะ
เออเนี่ยไม้พี่ว่านะบ้านหลังเนี้ยสมควรตายกันไปให้หมดเลยด้วยซ้ำ บ้านหลังเนี้ยไม่มีใครนิสัยดีเลย
ใช่ใช่ตายตายกันไปเถอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรกันวันนี้ ไอ้กอน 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 กอน ไอ้กอน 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 พี่ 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 ตื่นสิ ตื่น มึงตื่นมาอยู่กับกูก่อน พี่กอน เดี๋ยวกูจะตามมึงไปเอง
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
I should have known I'd leave alone. Just goes to show that the blood you bleed is just the blood you own. That I've fallen for a lie. You were never on my side. Fool me once, fool me twice. Are you death or paradise? Now you'll never see me cry. There's just no time to die.